สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคพบเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เอาสูตรของแอดเองที่ได้ บอก กับ เอฟ ซี ไว้นะครับแอดสัญญาว่าจะเอาสูตรนะครับครบล่างพูดไว้หลายคลิปก่อนหน้านี้ว่าจะเอาสูตรครบล่างให้ เอฟ ซี รับชมกันนะครับ ก็ ทำไปทำมาเกือบลืมนะครับ ก็เลยมา ตรวจเปิดใบ ในสมุดนะครับอ้าวมาเจอครบล่างแอดยังไม่ได้นำเสนอ เอฟ ซี เดี๋ยวบอก เอฟ ซี ไว้มาคลิปก่อนหน้านี้เอ้าคลิปนี้มานำเสนอ เอฟ ซี กันสักทีหนึ่งครบล่างนะครับ ซึ่งปรับปรุงใหม่นะครับจากหกตัวเป็นเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับ ก็เข้าไปที่หกหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาดูรายละเอียดส่วน เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาชม เดี๋ยวแอดจะรายละเอียดให้ เอฟ ซี ได้ครบถ้วนตั้งแต่งวดแรกที่แอดได้ทำสูตรครบล่างจนถึงงวดปัจจุบัน และก็งวดที่จะออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ได้เห็นกันเต็มๆจะๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาพอแอดจะจับชุดให้ด้วย แต่ถ้าไม่มีเวลาพอก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่าแอดจะ เล็งเป้าไปตัวไหนอย่างไรเนาะเอ้าไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเวลาจะไม่พอเอาเนาะก็ประมาณนี้ บอกกล่าว เอฟ ซี ประมาณนี้เอา เอฟ ซี ใหม่นะครับ ยังไม่ค่อยรู้กฎกติกาก็มาเรียนรู้ก่อนนะทำความเข้าใจตรงกันกับช่องของแอดก่อน ส่วน เอฟ ซี เก่าน่าจะรู้แล้วทุกครั้งไปก่อนทำคลิปนะครับ ทำตามกฎช่องกติกาของ YouTube ด้วยนะครับคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นวงเล็บไปย้อนหลังเท่านั้นนะครับเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้าไปชม นะครับเข้าไปชมในช่อง YouTube ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้แล้วก็กลับมาอีกนิดนึงนะครับถ้าไม่กลับไม่ได้ เพราะว่า เอฟ ซี จะไม่เห็นนะครับ ช่องทางที่อยากจะ support แอดสนับสนุนแอดค่าหนังสือใบตรวจค่า สมุดปากกาลิควิดนะครับอ่าเรามาดูกันช่องทางของแอดนะครับ ซูมให้ละ นะครับเป็นช่องทางสนับสนุนแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ บัญชีนะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อ่าสามห้าสามสองสามสอง หนึ่งสามเก้าสี่นะครับประหยัดอิ่มผ่องตามนี้ เอฟ ซี ถ้าอยาก support แอดห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ เอฟ ซี เลยนะครับก็ไปที่หมายเลขบัญชีนี้เลย ไทยพาณิชย์นะครับธนาคาร ก็ประมาณนี้บอกกล่าวเสร็จเรียบร้อยไปเลยนะครับไม่รอช้าเสียเวลาเดี๋ยว เอฟ ซี จะคอยนานสำหรับสูตรครบล่าง ซูมให้ใหญ่อีกนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ได้เห็นชัดๆจะๆนี่คือสูตรครบล่างนะครับ ปรับเป็นเจ็ดตัวก่อนหกตัวนะครับปรับใหม่เจ็ดตัวแล้วก็ไม่ได้ปรับมากกว่านี้แล้วนะครับอ่านอกจาก ถ้าเขาหลุดต่อเนื่องกันสองงวดสามงวด แอดก็ต้องไปหาสูตรมาทดแทนใหม่นะครับตอนนี้ยังเป็นสูตรนี้อยู่ยังใช้ยังเข้าดีนะครับยังเข้าดีอยู่ผิดงวดเดียวนะครับที่นำเสนอมา น่าจะ น่าจะยี่สิบงวดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ประมาณนี้ สิบเก้ายี่สิบงวดนี่แหละผิดงวดเดียวนะครับ สูตรครบล่างแล้วก็บางงวดมาครบบนนะครับหรือบางงวดมาทั้งครบบนและครบล่างแต่เน้นครบล่าง เอฟ ซี เพราะสูตรก็บอกอยู่แล้วว่าครบล่างเอามาดูกัน นะครับสูตรครบล่างเจ็ดตัวปรับใหม่นะครับเลขใช้สูตรนะครับใช้เลขท้ายสอง ใช้เลขท้ายสองงวดนะครับงวดที่หนึ่งมาบวกกับงวดที่สองนะครับอ่าเลขท้ายสองตัวนะครับ นี่คืองวดที่หนึ่งก็คือสองหนึ่งเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดู นะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพถ้าไม่ดูไม่เห็นก็ไม่รู้นี่คือสองหนึ่งที่แอดเอามาจากงวดนี้นะครับที่ออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม สอง หนึ่ง ใช้เลขท้ายสองตัวอันนี้ถือเป็นครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกกับครั้งที่สองคือห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ต่อมาก็ ห้าหนึ่งบวกกับสองสาม ต่อมาก็สองสามบวกกับห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งบวกกับห้าศูนย์ ห้าศูนย์บวกกับห้าสี่ร้อยถอยลงมาเรื่อยๆตามนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันวิธี อ่าวิธีทำให้ เอฟ ซี นะครับอ่า ทีนี้มาดูเห็นรูปวิธีทำเสร็จแล้วก็มาดูกัน สองบวกหนึ่งนะครับได้สามพักไว้ก่อน แล้วก็มาบวกห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ สามบวกหกได้เก้าเอาละนี่เข้าสูตรจริงแล้วนะครับ เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับแปดบวกสองได้สิบ สิบกับศูนย์ บวกได้สามเป็นสาม บวกได้สี่เป็นเจ็ด บวกได้ห้า เป็นสิบสอง แล้วกลับมาบวกได้สี่ นะครับเป็นหก ออกนะครับเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเข้าทั้งบนและล่างเลย แต่เป้าหมายคือครบล่างนะครับงวดนี้เข้าทั้งครบบนและครบล่างนะครับ อ่าเข้า ดีเลย เอฟ ซี นะครับต่อมา ก็ห้าหนึ่งก็ยกมาตรงนี้นะครับห้าหนึ่งยกมาตรงนี้ แล้วก็สองสามมาใส่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับแล้วก็บวกสองบวกสามได้ห้า หกบวกห้าก็ได้สิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง ลบหนึ่งเหลือศูนย์ บวกสองได้สอง บวกสามได้ห้า บวกสี่ได้เก้า บวกห้าได้สิบสี่ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ก็เข้าครบล่างอีกแล้ว ส่วนศูนย์ออกเบิ้ลนะครับก็เข้าศูนย์ตัวเดียวแต่ก็ออกเบิ้ลไงนะครับก็เข้าครบล่างไปที่ห้าหนึ่ง ต่อมางวดที่สามครับสองสามยกมาตรงนี้ แล้วก็ห้าหนึ่งยกมาตรงนี้ สองบวกสามได้ห้าแล้วก็มาบวกห้าบวกหนึ่งได้หก ห้าบวกหกก็ได้สิบเอ็ดเหมือนงวดนี้เลยครับหนึ่งศูนย์สองห้าเก้าสี่แปดออกสามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ ก็เข้าครบล่างเป็นงวดที่สามนะครับครบล่างงวดที่สามงวดที่สี่ครับห้าหนึ่งยกมา ห้าศูนย์ก็ยกมาตรงนี้ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ แล้วก็บวกได้ห้าบวกศูนย์ได้ห้าหกบวกห้า ก็ได้สิบเอ็ดได้หนึ่งเหมือนกันครับสามงวดติดเลยหนึ่งศูนย์สองห้าเก้าสี่แปด ออกแปดเก้าสี่ห้าสี่ อันนี้ perfect นะครับร้อยสิบหน่วยแล้วครับเนี่ยแปดเก้าสี่นะครับร้อยสิบหน่วยเลย แล้วก็สองตัวห้าสี่อีกนะครับ ที่ที่เอาจริงๆก็คือสิบหน่วยล่างครบล่างนั่นเองนะครับแล้วก็แถมนี่แถมร้อยสิบหน่วยเลยครบบนด้วยนะครับเออ สิบหน่วยล่างแล้วก็มา เอ้ยไม่ใช่ครบล่างแล้วก็มาครบบนอีกด้วยนะครับ ต่อมาครับห้าศูนย์ยกมานี่แล้วก็ห้าสี่ยกมานี่ห้าบวกศูนย์ได้ห้า บวกห้าบวกสี่ได้เก้า ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับลบหนึ่งเหลือสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดแปดบวกสี่ได้สิบสองสองบวกห้าได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับก็ ออกห้าหกสามสามสอง ก็เข้าไปนะครับที่ครบล่างอีกแล้วนะครับ เข้าไปครบล่างอีกแล้วเอาสามก็มาบนหนึ่งตัวนะครับ มาบนหนึ่งตัวเอาไม่เป็นไรขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะครับ ก็ตามนี้ก็เข้าครบล่างไปห้างวดติดแล้ว นะครับเอาต่อมาครับห้าสี่ยกมานี่ แล้วก็สามสองยกมานี่ห้าบวกสี่ได้เก้า สามบวกสองได้ห้าเก้าบวกห้าได้สิบสี่นะครับเหมือนวันนี้เลยสี่สามห้าแปดสองเจ็ดหนึ่งออกหกแปดเจ็ดสามหกนะครับวันนี้มาครบบนนะครับครบล่างมาตัวเดียวนะครับมาครบบน แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด บนนะครับ อ่าตามนี้ต่อมานะครับ สามสองยกมาแล้วก็สามหกยกมาสามบวกสองได้ห้าบวกสามบวกหกได้เก้าห้าบวกเก้า ก็ได้สิบสี่เหมือนวันนี้เลยนะครับสามงวดติดเลยสี่สามห้าแปดสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็ ออกสองสองเจ็ดแปดห้าอันนี้กลับมาชดเชยกันนะครับครบล่างบวกด้วยครบบนร้อยสิบหน่วยก็ออกเบิ้ลสองสองเจ็ดนะครับ อ่ากลับมาชดเชย ครบล่างแถมครบบนด้วยนะครับร้อยสิบหน่วยด้วย เอามาดูงวดต่อไปครับ งวดต่อไป นะงวดต่อไป สามหกยกมานะครับแล้วก็แปดห้ายกมาสามบวกหกได้เก้า บวกแปดบวกห้าได้สิบสาม เก้าบวกสามได้สิบสอง สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่ได้สิบ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับก็ สามแปดแปดศูนย์หกก็เข้าครบล่างนะครับ เข้าครบล่าง ศูนย์หก หน้า เอฟ ซี ต่อมาครับ แปดห้ายกมานี่แล้วก็ศูนย์หกยกมานี่แปดบวกห้าได้สาม ศูนย์บวกหกได้หก สามบวกหกได้เก้านะครับ ได้เก้า ลบหนึ่งลบแปดนะครับบวกสองได้สิบ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หกนะครับก็ออกสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด อันนี้ก็ครบล่างแถมครบบนอีกแล้วนะครับแถมครบบนอีกแล้วแปดเจ็ดล่างนะครับแล้วก็ศูนย์เก้าบน นะครับ แถมหลักร้อยด้วยสามศูนย์เก้านะครับนี่ก็ perfect อีกแล้ว นะครับ เอาต่อมาครับ ศูนย์หกยกมาแล้วก็แปดเจ็ดยกมา ศูนย์บวกหกได้หก แปดบวกเจ็ดได้ห้า หกบวกห้าได้หนึ่ง ศูนย์สองห้าเก้าสี่แปด นะครับก็ตามนี้ก็ออก อะไรอ่ะ สามห้าสองสองศูนย์นะครับ ก็เข้า ครบบนเอ้ยเข้าครบล่างแล้วก็บวกครบบนเป็นงวดที่สองที่ต่อกัน ครบล่างครบบนนะครับ อ่านี่มาต่อนะครับ งวดนี้นะครับ แปดเจ็ดยกมาสองศูนย์ยกมาแปดบวกเจ็ดได้ ห้านะครับสองบวกศูนย์ได้สอง ห้าบวกสองได้เจ็ดลบหนึ่งเหลือหก นะครับ แล้วก็แปดหนึ่งห้าศูนย์สี่นะครับออกสามเก้าสองศูนย์หก ก็เข้าครบล่างศูนย์หกนะครับ ต่อมาครับสองศูนย์ยกมาศูนย์หกยกมาสองบวกศูนย์ได้สอง ศูนย์บวกหกได้หก สองบวกหก ได้แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดนะครับแล้วก็เก้าสองหกหนึ่งห้า ออกสองสี่หกเก้าหนึ่ง ก็เข้าครบล่างเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าหกบนตัวเดียวนะ แล้วเข้าสองหลักร้อยต่อมาครับศูนย์หกยกมาแล้วก็เก้าหนึ่ง อ่าถอยอีกครับถอยอีก ชัดไหมอ่าน่าจะชัด เก้าหนึ่งยกมาศูนย์บวกหกได้หก เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หกลบหนึ่งเหลือห้า เจ็ดศูนย์สี่เก้าสาม ออกสามสองสี่สองหก นะครับที่ว่าผิดผิดงวดเดียวก็คืองวดนี้ ผิดนี่คือไม่ถึงมาบนตัวล่างตัว ไม่เข้าชุดนะครับไม่เข้าชุดเพราะเขาไม่มีสองขาดสองตัวเดียวนะครับ ก็เลยผิดทั้งบนและล่างนะครับผิดงวดเดียวนะครับ อ่าประมาณสิบเก้างวดหรือไงเนี่ยผิดงวดเดียวนะครับ เอามาดูนะครับเก้าหนึ่งยกมาแล้วก็สองหกยกมาเก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ สองบวกหกได้แปด ศูนย์บวกแปดได้แปดลบหนึ่งเจ็ดเก้า สองหกหนึ่งห้าออกแปดห้าสอง ห้าศูนย์ อ่ะผิดไปงวดแล้วกลับมานะครับเป็นออกครบบนนะครับห้าสอง นะครับแล้วเข้าห้าตัวเดียวอ่า ต่อมาครับ อ่าสองหกยกมาห้าศูนย์ยกมาสองบวกหกได้แปดสองบวกหกได้แปด บวกห้าบวกศูนย์ได้ห้าแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับลบหนึ่งเหลือสอง อ่าบวกสองได้สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับ บวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกห้า ก็ได้หกนะครับบวกสี่ได้สิบ แปดหกห้าหกสามเข้าครบล่างที่หกสาม นะครับ ต่อมาครับห้าบวกศูนย์ได้ห้าหกบวกสามได้เก้าห้าบวกเก้า นะครับก็ได้สิบสี่ ลบหนึ่งได้สามห้าแปดสองเจ็ดหนึ่งออกสามห้าหกสามหนึ่งเข้าครบล่างนะครับเข้าครบล่าง ต่อมา หกบวกสามได้เก้าสามบวกหนึ่งได้สี่เก้าบวกสี่ได้สิบสามลบหนึ่งเหลือสองสี่เจ็ดหนึ่งหกศูนย์ ออกหกสี่หกห้าแปดอันนี้เข้าครบบนนะครับสี่หก ร้อยสิบหน่วยแล้วก็ว่าได้เพราะออกหามหกสี่หกนะครับ เอาต่อมาสูตรกระดาษเลยนะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ห้าบวกแปดได้สิบสามสี่บวกสามได้เจ็ดลบหนึ่งเหลือหกแปดหนึ่งห้าศูนย์สี่ ออกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เจ็ดแปด บนนะครับเจ็ดเจ็ดเบิ้ลมีเจ็ดตัวเดียวเนาะก็เข้าครบบนไป นะครับกี่งวดแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับหน้านี้สิบแปดงวดผิดงวดเดียวนะครับ แล้วก็งวดที่สิบเก้านี่มาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเลย นะครับอ่าขออนุญาต เอฟ ซี นะครับนี่ อ่า เขียนให้ เอฟ ซี รับชมกันเลย ออกนะครับออก หกเก้าหกหกหนึ่งนะครับ โอ้ปากกา ทำไมเนาะ พอไม่ได้เขียนก็ไม่ติดทั้งนั้น ปากกาแอด เอออ่ะ หก เก้า หก หกหนึ่งนะครับ หกเก้าหกหกหนึ่ง อ่ะ เห็นอยู่นะ เอฟ ซี อ่าตามนี้นะครับ เข้า หกหนึ่ง เอฟ ซี เห็นไหมครับเขียน ถูกกันเลยนะครับ นี่ เข้าที่หกหนึ่ง แล้วก็เข้าหก นะครับแล้วก็เข้าหลักร้อย นี่หนึ่งนะครับแล้วก็หก นี่ครับ เข้าครบล่างหกหนึ่งนะครับไม่ทำให้ผิดหวัง เอามาดูงวดใหม่กันเลยจะได้ไม่เสียเวลา เอฟ ซี นะครับ ก็เจ็ดเจ็ดนะครับนี่เจ็ดเจ็ดยกมาตรงนี้ เจ็ด บวก เจ็ดนะครับแล้วก็บวก เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่นะครับ สี่ นี่ แล้วก็มาบวกหกหนึ่งนะครับนี่หกหนึ่ง หก บวก หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ได้เจ็ดนะครับเจ็ด อ่าเจ็ด ทีนี้สี่บวกเจ็ดนะครับสี่บวกเจ็ดก็ได้สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับหนึ่ง ลบหนึ่งลบศูนย์ นะครับบวกสองได้สอง บวกสามได้ห้า นะครับ บวกสี่ได้เก้า บวกห้าได้สิบสี่ นะครับ แล้วก็บวกสี่ได้แปด อ่านี่ ออกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน หนึ่งศูนย์สองห้าเก้า สี่แปดนะครับเจ็ดตัวครบล่าง นะทีนี้แอดจะมาหมายให้ เอฟ ซี นะครับ ศูนย์ วิ่งรูดบนเลย เอฟ ซี แอดมั่นใจแล้วว่าศูนย์มาบนนะครับ ศูนย์ถ้ามามาบนนะครับ เออ วิ่งรูดเลยนะครับ ส่วนสองนะครับทั้งบนและล่าง ห้าแอดมั่นใจแล้วครับ ถ้ามา ห้าลงล่าง แอดทำอย่างนี้เลย มั่นใจนะครับถ้าห้ามามาล่างส่วนสอง มาได้ทั้งล่างและบนนะครับ อ่านี่ ศูนย์สองห้า อ่าแปดอีกตัวหนึ่งนะครับแปดอีกตัวหนึ่งถ้ามาขึ้นบน เอฟ ซี ตามนี้ นะครับ นี่ที่แอดทำเครื่องหมายไว้คือศูนย์สองห้าแปด นะ เอฟ ซี ศูนย์สองห้าแปด ทีนี้แอดมีสูตรนะครับ มีสูตรที่ จะทำให้ เอฟ ซี แต่ว่าแอดไม่เวลาไม่พอ เดี๋ยวแอดคัดลอกออกมาให้ เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับคัดลอกมาให้ เอฟ ซี อ่า คร่าวๆนะครับคัดลอกออกมาคร่าวๆไม่ได้ ไม่ได้เน้นรายละเอียด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใช่ไหมเอ่ยใช่สูตรนี้นะ ไม่ใช่อยู่ตรงไหนเออ จะหาเจอไหมเนี่ยแป๊บหนึ่ง จะหาเจอไหมเนาะ แป๊บหนึ่ง เอฟ ซี เอ้าไปอยู่ไหนแล้วแอดว่า เอ๊ะไปอยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง เอฟ ซี แป๊บนึง เออนี่เล่มนี้ นี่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 แอดเอามาไว้ตรงนี้เองนี่เห็นไหมนี่ สูตรนี่สูตรใหม่ล่าสุดที่แอดคิดค้นขึ้นมา เอฟ ซี นะครับแต่แอดจะบอก เอฟ ซี ว่าตัดแค่สองตัว ตัดตัดแค่สองตัวหน้าเนี่ย นะครับเนี่ยตัดแค่สองตัวหน้านี่มาดู นี่ที่เดินดีตั้งแต่งวดนี้นี่เดินดีตั้งแต่งวดนี้เนี่ยงวดที่ออก อ่า แปดเจ็ดสามหกเนี่ยดู สามกับสี่มาสามนะครับสามหก สองกับสามมาสองสองเจ็ดห้ากับหกมาศูนย์หก อันนี้หลุดงวดหนึ่งนะครับ ตัดแค่สองตัวนะ เอฟ ซี ศูนย์กับหนึ่ง อ่าศูนย์กับหนึ่ง มาศูนย์ล่างเก้ากับศูนย์ มาเก้าบนมาศูนย์ล่างนะครับหกกับเจ็ด มาหกบน อ้าวแอดไปเร็ว สี่กับห้านะครับประมาณสี่บน ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์ล่าง ห้ากับหก มาทั้งหกห้าแล้วก็หกห้าบนแล้วก็หกล่าง หนึ่งกับสอง มาหนึ่งล่างเนี่ยถ้าเอาสามตัวก็สามหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ห้ากับหก ก็มาหกบนห้าล่างแล้วก็เจ็ดกับแปดนะครับหนึ่ง นะครับก็มาเจ็ดแปดบนแล้วก็เจ็ดเจ็ดล่าง ต่อมาครับห้ากับหก ก็มาหกบนหกล่างนะครับ งวดนี้ตัดแค่สองตัวนะ เอฟ ซี ตัดแค่สองตัวก็จะมาห้ากับหกเหมือนงวดนี้แหละนะครับ เหมือนงวดนี้เลยทีนี้มาดูห้ากับหกเนี่ย ห้ากับหกหกมาหนึ่งหกมาสองห้ามาหนึ่งหกมาสามห้ามาสอง นะครับ หกมาสี่ ห้ามาสาม สรุปว่าห้ากับหกเนี่ย มาได้ทั้งสองตัวนะครับห้ากับหกเนี่ยมาได้ทั้งสองตัวเลย นะครับแต่ถ้าว่าเอาสามตัวนะครับ เจ็ดมาหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับเนี่ยเจ็ดมาหนึ่ง เจ็ดหลุดเจ็ดมาสอง เจ็ดหลุด เจ็ดหลุดเจ็ดหลุด นะครับ ก็ไม่รู้ละห้าหกเจ็ดนี่แหละนะครับ มีเปอร์เซ็นต์มาทีนี้ห้าหกเจ็ดมาจับ มาจับกับครบล่างนะครับห้าหกเจ็ดมาจับกับครบล่าง นะครับให้จับแค่สามตัวนะครับดูแค่สามตัวนี้ นะครับ ทีนี้มาชนครบล่างมีห้าตัวเดียว ก็เลยให้ เอฟ ซี เน้นที่ห้าตัวเดียวครบล่าง นะ เอฟ ซี เอฟ ซี ถ้า ถ้ามั่นใจแบบแอดนะครับก็จับแค่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้า เอาตัวห้าเป็นตัวเด่น นะ เอฟ ซี เอาไว้ไงวิ่งลูดห้าล่างเลยนะ เอฟ ซี วิ่งลูดห้าล่างนะครับ และ เอฟ ซี มั่นใจ ตัวประกอบหกตัวเนี่ย ชุดไหนจับชุดนั่นเป็นตัวหลักแล้วก็ นะครับอีกหกชุดเป็นชุดรองทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับ โดยเอาห้าเป็นตัวหลักจะบอก เอฟ ซี ว่างี้เวลาไม่พอเลยทำชุดให้ เอฟ ซี ไม่ได้ก็ประมาณนี้แล้วกันสูตรครบล่าง นะครับ วิ่งลูดห้าตัวเดียวเลยล่างนะครับ แล้วก็เอาห้าเป็นตัวเด่น ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าตามนี้ เอฟ ซี ประมาณนี้ครับ สูตรครบล่าง สุดท้ายนี้ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้เราพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดีสวัสดีครับผม